โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศสวยงามมากครับ นี่ฝั่งซ้ายก็จะมี น้องช้างนะครับ มายืนต้อนรับ
ให้อาหารช้าง
ใช่
20 บาท
มีการให้อาหารช้างนะครับ โอ้ต้นไม้เขาสวยนะเอ็นเนาะ
ใช่
สวยมากพี่น้อง น้องช้าง
เหมือนเด็ก
<laughs> วันนี้เราก็จะเดินสั่นๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เราเดินนะครับ บรรยากาศดูช้างพี่น้อง เออ น้องกับมีพี่ควานดูแลกำกับให้ทุกคนนะครับ เฮ้ยทุกคน เรามาเห็น กรงสิงโตด้วย ผมชื่อทองหยิบครับ ทองหยิบ
โอ้
สิงโตครับ ไม่รู้ว่าทองหยิบจะขู่เราไหมวันเนี้ย เขากำลังเดินสำรวจอาณาเขตนะครับ เจ้าทองหยิบ <laughs>
อืม
โอ้มีให้ชมหลายสัตว์ทุกคน ฝั่งโน้นก็จะเป็น สิงโตตัวเมีย ทองหยิบกับทองหยอด อ๋อ ฝั่งนู้นขังอยู่ หยิบ
ทองหยอดออกมา
เอ้ย
ขู่แล้ว
เขากำลังอันนี้ใส่เด็กๆนะครับ
ตายแล้วนะ
อะไรนะ
โดนมันขยำแดก
<laughs> ไป มีกรงไก่ฟ้าให้ดู นี่ไก่ฟ้าสีทองทุกคน เป็นตัวไง ไกลสักหน่อยนะทุกคน แต่สวยเลย โอ้ที่นี่มีปลาบึกยักษ์ปลาบึกอะ
ปลาอะไรเนี่ย ปลาสวายเหรอ
ปลาบึก มีแต่ไซส์ประมาณ10 โลขึ้นนะพี่น้องปลาบึกที่นี่ บ่อใหญ่มากครับ มีน้ำพุ ยอดมากเลยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไหนมานะ
ห้องน้ำ
<laughs> หาแป้งก่อน ไป โอ้ยปลาบึก เขาให้อาหารได้นะครับ เป็นปลาบึกไซส์ใหญ่ๆนะครับ หาดูได้ยากแล้วนะครับทุกคน ก็ใครมาที่ฟาร์มจระเข้สามพรานเขามีอนุรักษ์เลี้ยงไว้ให้ดูนะครับ
นกกระจอกเทศ
นี่
มีตัวเดียวเหรอ
โอ้ หลายตัวอยู่เฮ้ยแต่คุ้มนะเรามาเสียคนละนะ
อันนี้คือแค่รอบๆนี้นะ มันเดินไปแบบ
เยอะมากอ่ะ
ลัดเลาะเลาะลัดไปเต็มไปหมด
มีน้ำตกด้วยอ่ะ
ใช่ โชว์ช้างจระเข
คน้ที่ไหนในโซซ้างนะ
โชว์ช้างโชว์ช้าง
<laughs>
โชว์ช้างแล้วก็จระเข้
เออไป
จะเข้หรือจระเข้
จระเข้ ไปพาเขาเดินไปดูสิว่ามันนี่
จระเข้กับช้าง อันนี้จะเป็นโซนน้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่าย อันนี้นกกระจอกเทศนะครับ
เอ๊ะ
ไป
ก็ ลักษณะนะเขาก็จะทำเป็นสวนอะสวนเหมือนสวนสาธารณะแต่ว่าเป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์มากครับเพราะว่ามันเป็นของเอกชนเนาะเขาก็
คนร่มรื่น
เขามีงบแบบดูแลบำรุงอ่ะทุกคน มีน้ำพุมีน้ำตกอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ก็อยากแนะนำนะถ้าใครมีเวลาว่างๆเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับอยากมาพักผ่อนหรือมาแบบสถานที่ที่รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายอ่ะ ก็ที่นี่ก็แนะนำนะ
มีน้ำตกเลยครับข้างหลัง มีน้ำตกครับ มีทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากขี่ช้างชม ก็นี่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 ครับ
มาแล้ว
มีช้าง
บรรยากาศการขี่ช้างชมสวน
เขาก็
เราดูน้องช้างนี่ถอยๆมาเลย
ใช่
เอ๊ะ
นี่ช้างจะขึ้นนี่
ขึ้นอยู่เหรอ
ใช่
เอ็งเห็นอยู่แล้วตอนขึ้น
ใช่เมื่อกี้นี้
อะไร
เนี่ยนะครับ ก็จะมีช้าง เดิน ขึ้นช้างชม รู้ถ่ายรูปเขาด้วย
อ๋อเขาถ่ายรูปให้ด้วยนี่พี่ๆขวัญมีบริการถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
นี่ครับพี่ควานก็ถ่ายรูปให้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะเราไม่ได้ดูป้าย
อืมจำไม่ได้
เดี๋ยวไปดูป้ายนะคะ ว่าเท่าไหร่ นี่ ก็จะพาไปขึ้นน้ำดูน้ำตกด้วยอ่ะ
<laughs> สุดว่ะ
เออ
โอ้วิวสวยเลยอ่ะ โอ้โห
มันโคตรดีอ่ะ นี่จ้า
โอ
พาไปชมวิวน้ำตกอ่ะดูยังสวย
้
หรือว่าเราจะไปขึ้นกันบ้างวะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่ออยู่วันเนี้ย
อุ้ยพาลุยน้ำด้วย
มาเดินตามไปดูปะ
ไม่เราต้องไปตรงนู้นมันถึงจะสวย
โอ้สุดยอดเลยอะ
นี่พาลุยน้ำครับ
สุดครับ
โอ้โห เขาก็จะพาพี่ๆที่ขึ้นนะคะ ลุยน้ำกัน ผ่านน้ำตกนิดนึง นี่น้ำตก ใครสนใจก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้นะคะ ประทับใจอ่ะ เด็กๆอ่ะ
เออสุดว่ะ โอ้โห
เป็นไงคะ
ยอดอะ บรรยากาศก็ดีอะ ขนาดแดดร้อนอะแต่ก็มีเงาร่มไม้ไม่ต้องกางร่มก็ได้ทุกคน
ทรงผมคุณนี่ ป๊าด
โอ้ ผมยังไม่ตาย
ไป
วันนี้เราก็ขอปิดคลิปพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะทุกคนเราไปเจอกันที่ EP หน้านะครับเราจะพาไปชมไปเที่ยวที่ไหนขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจเรานะครับทุกคน ก็วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่ที่หน้าครับ